ทำไมครับ
เอาซ้ายไม่ได้เหรอ
ลงมาถ่าย
อย่ามาเปิดรถผม
ลงมาถ่าย
คุณมาก่อน
ลงมาถ่ายเร็ว ลงมา
ลงมาถ่าย
ลงมาถ่ายดิลงมาดิ
อย่าซอง
ลงมาถ่าย ลงมา ลงมาเลยลงมาถ่ายเลยมา
ผมไม่ลงคุณมาโดดใส่หน้ารถผมได้ไง
ลงมาถ่าย ลงมาถ่ายเลยก็ถ่ายมาเรียบร้อยแล้วลงมาเร็ว ลงมาเร็ว
ทำความผิดแล้วยังไม่รับความผิดยังจะมา
ลงมา ลงมา
ผมไม่ลงลงทำไมอ่ะ
อ้าว ลงมาเร็ว ลงมา ถ้ามันหนีบมือผมหักนะ
อ้าวก็คุณมาโหนรถผมทำไม
แล้วทำไมคุณวิ่งมาขนาดไหนฮะ
ก็ผมวิ่งแปดสิบ
แล้วคุณวิ่งเลนไหนเลนสาม
เลนสามที่ไหนผมวิ่งเลนกลาง
คุณจะชนผมฮะ
ผมชนหมดแหละ
ฮะ
ผมแซงรถมา
คุณจะชนผมเนี่ยฮะ เปิดประตู
ไม่เปิด เอานี่นะครับ ทะเบียนสบุรสีเอ้ยสบุรสีนอนหนู
หนึ่งศูนย์สามสาม
หนึ่งศูนย์สามสามกรุงเทพนะครับ เลขรถ
หนึ่งสองสองหก
หนึ่งสองสองหก กระทำความผิดอะไรครับ ผมแซงรถมาคุณน่ะกระโดดใส่รถหน้ารถผมเอง ทำไมจะไม่กระโดด
นะจะไม่ไม่กระโดดคุณวิ่งมาเลนไหนวิ่งมาเลนสามปิดไฟด้วย
รถอะ
นะไม่ต้อง
รถตู้คันเมื่อกี้
ไม่เข้าซ้ายคุณทำไมไม่เข้าเนี่ย
ลงมา
อ้าวแล้วคุณมาจอดอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมจะเข้าได้ยังไงเนี่ยเห็นไหม
เขาให้เข้าตั้งกิโลหนึ่งแล้ว
เออไม่จะเข้าไม่ได้ผมอยากรู้จัง เอาลงออก ออกเลย
เอาละครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ บังคับข่มขู่นะครับ ถ้าเกิดรถผมเสียหายนะผมเอาคืนอ่ะไม่ได้หรอก คุณจะพูดอะไรคุณก็พูดไปอ่ะ เมื่อกี้เนี่ยโดดใส่หน้ารถผมนะครับตำรวจเนี่ย ผมแซงรถเลนกลางมาจะให้ผมแซงเกาะกลางแล้วยังไง
ไปมันทัดออกไม่เป็นไร เราวิ่งขวายาวมาตลอด
ได้เลยเอามา เดี๋ยวไม่รู้จับผมมา
อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดเราเองเนี่ยทะเบียนเราเนี่ย
มา
แปดหนึ่งเจ็ดห้าเก้าสาม
ผมแซงรถมา
ไม่มีแสงครับผมตามมาห้ากิโลครับจะมาดูเลยนะครับ
แซงคุณอยู่เลนสาม นะ เออ
ไอโฟนครับ
ผมแซงรถมา
ไอโฟนบันทึกครับ
แล้วผม
แล้วแต่คุณนี่ผมบันทึกมาตามมาห้ากิโลครับ
ไม่ต้องกลัว
จะส่องทำไมไฟเนี่ย
แล้วแต่คุณ
ไม่ต้องกลัวเออไม่ต้องกลัวทำไมอ่ะ
อ่าทำไมล่ะครับ คุณทำไมล่ะกระทำความผิดคุณไม่ได้สับ
กระทำความผิดอะไร
คุณไม่เคารพกฎหมาย
ผมแซงรถมาคุณจะให้ผมแซงเกาะกลางไง
ไม่มีครับ ไม่มีคุณมาตะโกนอะไรครับคุณวิ่งขวายาวมาไม่ได้แซง
เออ
นะ
ปะโถ
ไม่ได้แซงวิ่งยาวมาเลย
เอาเนี่ย มาดูสิครับกลัวทำไม
มาดูมามาดูมา
เขาเป็นผู้ชายเรามาดูดิคลิปเนี่ย
ไม่ลงผมไม่ลงผมไม่ได้ทำความผิด
นะ เออ
ลองดูดิมันจะจับข้อหาเลยเนี่ย
อะไร ข้อหาอะไรจับข้อหาอะไร
เออมาลงมาเออลงมาดิลงมา
ผมไม่ลง
ลองดูดิ
ลงมา
ผมไม่ลง
โอ้เรียกรถไฟมาหรอ ไม่ลงรถเลยไม่ทำเลย ลองดู
เออมา
เอาเลย
อ้าวคอยดูตำรวจข่มขู่ผมนะครับ
ทำไมล่ะครับคุณจะทำความผิดคุณไม่ลงจากรถเอาเลยสิ
อ้าวดูจอดนะครับ แล้วจอดอยู่กลางถนนด้วยเนี่ยรถเนี่ย ขับรถมาให้แซง ผมไม่ลง ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ผมแซงรถมาจะมาจับผมได้ยังไง
มีมีมีอยู่ข้างหลัง ทำไมจะไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนอีกโอ้ย
ทำไมจะไม่มีวะ
เปิดกระจกบอกเขาดิบอกเขาเดินไปอยู่ข้างหลัง
เดินไปแหกตาอยู่อยู่ข้างหลังนู่น
มาดู มาดูดิครับ ถ้าตัวลูกไม่มีนะ
ทำไมจะไม่มีเดินไปดู
ผมให้เหยียบผมให้เหยียบหน้าคุณผมให้เหยียบหน้ามาลงหน้าลงมาดูดิ
ผมไม่ลงคุณจะมาหลอกผมไม่ลงผมไม่ลง
ทะเบียนรถมีกี่อัน มีสองไหม
ไม่เกี่ยวครับ
จะไม่ไม่เกี่ยวได้ไงนะไม่เกี่ยวได้ไง ความรู้ไม่มีนะความรู้ไม่มี
ยังจะว่าทะเบียนรถไม่มีข้างหลังไม่มีจะวิ่งมาได้ยังไงถึงสรุปแล้วบุรีเนี่ยอยู่ข้างท้ายนู่นบอกเขา
อยู่ท้ายอยู่ตรงท้าย ไปดูท้ายรถสิ
ลูกมีสองอันทะเบียนรถมีสี่อัน
ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวได้ไงคุณกล้าไปกับผมไหมเอามา
นี่นะครับตำรวจมา ผมแซงรถมานะครับตำรวจมาจอด มาเรียกให้ผมจอดนะครับ ผมแซงรถมานะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรผมไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมแซงรถมาผมก็ต้องแซงขวาอยู่แล้ว จะให้ผมแซงซ้ายถ้าเกิดเขาเข้าซ้ายมันก็ชนผมมาดิ แล้วมีหน้ามากระโดดใส่หน้ารถผมอีกดีนะผมไม่ชนตายหาเมื่อกี้อะ เอากักขังหน่วงเหนี่ยวผมนะ คุณมากักขังหน่วงเหนี่ยวผมนะ
เอาแล้วแต่เราลองดิให้กระขังเราเรากระทำความผิดผมแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วเออไม่รู้กฎหมายอย่าพูดสุ่มสี่สุ่มห้าสิครับ นะ
มาตราหนึ่งสี่สองรถหรือคนกระทำความผิดอ่ะ
ลองดูดิ เอาดิลองดิเอามาตราไหนก็มาสู้ดิผมถ่ายมาเหมือนกันเนี่ย
เนี่ยแค่ป้ายทะเบียนบอกไม่ติดนะ
เออ
ถ้าไม่เป็นเจ้าของรถแค่คนขับรถไม่ต้องมาพูด
ก็ลองดูเอามาเอาทนายไหนมาเลยมาเลยพามามาดิคลิปผมเนี่ย
ถอดทำไม แบตจะหมด นั่นแหละครับเห็นไหมรถจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเห็นไหม ทำอย่างนั้นก็เขียนใบสั่งมาผมจะได้ไป
ผลบันทึกจับกุมครับใบสั่งไม่ต้องมาพูดอ่ะ ไม่ต้องมาคุยกับผมตรงนี้ ในเมื่อคุณชอบไปคุยกันที่ศาลรอเรายกอย่างเดียวตอนนี้ มาคุยบอกกันเลยนะ เออ
เขามาลุมผมนะครับสามคนเลย ผมไม่รู้จะทำยังไงดีครับ
ในเมื่อกฎหมายยังไม่เคารพไม่ต้องมาอ้างนะมาตราไหนไม่ต้องมาอ้าง
ถ้าผมจบกฎหมายอ่ะผมไม่คงไม่มาทำมาหากิน
ไม่ต้องหรอก
เออก็นั่นแหละ
แบบนี้หรอกครับ
ไม่ต้อง
นั่นแหละเพราะ
คุณ
จบไม่จบ
ไม่รู้นี่แหละ
ตำรวจ
จบไม่จบเราจะไม่เคารพเลยไม่ต้องมาคุย
นะ
กฎหมายเรายังไม่เคารพกฎหมายเลยไม่ต้องมาคุย
ไม่รู้อ่ะข่มขู่ผมนะผม
อะไรของกู
อย่างไม่ต้องคุย
ไม่รู้อ่ะ
อะไรของกู
ไม่ต้องมาคุยพอ
อะไรของกูไอ้หนูไอ้หนู
ผมขู่อะไรใครเป็นคนขู่อะไรคุณ
ไอ้หนู อะไรของกูไอ้หนูไอ้หนู
ผมว่าคุณไม่เคารพกฎหมายใครเป็นคนขู่คุณ
วิ่งมาเลนสามตำรวจไปของกูอะไรคุณนะ
มันจะเล่นตามได้ไงก็ผมแซงรถมา
ก็ผมบอกเนี่ยเนี่ย
เออ
พี่
ผมรู้กฎหมายใครแซงไม่แซงนะครับ
มาเนี่ยอยู่ในนี้หมดเนี่ยอยู่ในนี้หมดเนี่ย
เออนะครับ
คุณไม่ต้องห่วงนี่ผมก็ถ่ายเป็นนะครับโทรศัพท์ผมได้โฟนหก
นะ เออ
มาเติบรถหน่อยผมจะเอารถเข้า
ไม่ต้อง
ผมผมก็เข้าผมก็ขับรถเป็นไม่ใช่ขับไม่เป็น
คุณไม่อยากเข้าไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณไม่เข้าเนี่ยตอนแรกอ่ะ
นะ ผมก็ขับเป็นไม่ใช่ขับไม่เป็นผมอะนะ
โอ้ ผมบอกแล้วรถยกมาก่อน
ผมกล้าพูดเลยว่าใบขับขี่ผมมีมากกว่าคุณอีกเออ
เดี๋ยวผมยกเข้าไม่ต้องห่วง เนี่ย
นะ
โทรศัพท์คุณโทรศัพท์ผมถ่ายมาหมดเหมือนกัน
เออ
ผมไม่มาถือแช่อย่างนี้หรอกผมอายใจเพราะทำไมทำผิดแล้วยังกล้ามาถ่ายผมอายใจ
ก็พี่มาลุมกับผมแบบเนี้ยผมก็กลัวดิ
รู้อะไร ผมมารู้อะไร
อะไรรู้อะไร
ผม
รู้อะไรใครไปทำอะไรคุณ
ผมไม่ทำอะไรคุณอยู่แล้วนะ
พอตอนนี้มาออกลูกอะไรเนี่ย
ออกอะไรเนี่ยเออนะ
โอ้ กฎหมายไม่เคารพมาถ่ายคลิปยังจะมาเข้าลง
แล้วผมแซงรถมาหาว่าผมวิ่งขวาอีก
อะไรแซง
อะไรอะไรอะไร
คุณวิ่งขวาไปเลนสามเลย
นี่คลิปอยู่นี่คลิปอยู่นี่
เออ
ผมก็ถ่ายเป็นเหมือนกัน
เลนสามแล้วแล้วเปิดไฟเนี่ยหัวเก่งเนี่ย
เออนี่อย่าอย่าออกตัวดิ